สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen วันนี้นะคะจะพามาทำเมนูต้มจับฉ่ายเจค่ะ มาทาน ผักแล้วก็งดเนื้อสัตว์กันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมนะคะของต้มจับฉ่ายเจนะคะ ก็มีผักกาดกวางตุ้งค่ะ เต้าหู้ขาวนะคะ 1 ก้อน หัวไชเท้า ผักมีขึ้นฉ่าย เครื่องปรุงนะคะจะมีซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำนะคะ ซอสปรุงรส น้ำมันสำหรับผัด แล้วก็เอาไว้ทอดเต้าหู้ค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าว ส่วนผสมมีแค่นี้นะคะ เครื่องปรุงนะคะ ถ้าเกิดว่าที่เราจะดูได้เนาะ เราจะไม่ใช้พวกน้ำปลาหรืออะไรค่ะ เอาที่มันเป็นว่าเขียนว่าเป็นสูตรเจ ทำเป็นซอสพวกซอสถั่วเหลืองอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ หรือใครจะเติมเกลือไปเพิ่มก็ได้ค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าสะอาดสำหรับต้ม เดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เต้าหู้เละนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดเต้าหู้กันก่อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ แล้วก็ทอดค่ะ ธรรมดาเลยค่ะ หรือใครไม่ทอดนะคะ เราก็ใส่เต้าหู้หลังสุดท้ายสุดก็ได้ค่ะ ในขั้นตอนการต้ม เหลืองตามต้องการแล้วเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ใครชอบกรอบกว่านี้ก็ทอดนานกว่านี้อีกนิดนะคะ ใช้กระทะใบเดิมค่ะ ตักน้ำมันออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผัดผักกันค่ะ ผัดผักให้สลดนะคะ ใครจะเติมผักอื่นลงไปด้วยก็ได้ตามชอบเลยค่ะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ ต่อไปตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำค่ะ ไม่ต้องรอเดือดก็ได้นะคะ ใส่ผักลงไปค่ะ เดี๋ยวเราใส่ไอ้หัวไชเท้าลงไปก่อน ผักตะกี้ที่เราผัดนะคะ เราก็ใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ เราก็ตั้งน้ำจนเดือดเลยค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนนะคะ เราก็ปรุงเครื่องปรุงเลยค่ะ สามารถเติมได้ตามชอบเลยนะคะ เราปรุงรสอ่อนๆไว้ก่อนก็ได้ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ทั้งหมดเป็นสูตรเจนะคะ ใครมีซอสเห็ดหอมอะไรใส่ไปเพิ่มก็ได้ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวเราชิมแล้วเราค่อยปรุงเพิ่มได้นะ รสชาติเอาตามที่ชอบเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำอีกหน่อยค่ะ เดี๋ยวเต้าหู้เราใส่ช่วงที่บัดอะไรนะคะ ผักเริ่มยุ่ยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่เต้าหู้ลงไปก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราตุ๋นผักต่อนะคะ ประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ผักก็จะนิ่มเปื่อยสุกดีค่ะ เดี๋ยวขอปิดฝาหม้อก่อนนะคะตั้งไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ใส่เต้าหู้ลงไปเลยได้ค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นแบบโปรตีนเกษตรก็ได้นะคะ เพราะโปรตีนเกษตรพวกของเจตัวอื่นนะคะ ลองชิมเอารสที่ชอบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดน้ำเยอะๆเนี่ยเราก็ปรุงเครื่องเยอะหน่อยนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะจืดเยอะเลย แต่บางทีบางบ้านนะคะ เราก็ ต้มใส่น้ำไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็ พอทานผักหมดอะใส่ผักล็อตใหม่ลงไปต้ม โดยไม่ต้องปรุงน้ำใหม่ก็ได้ค่ะ ครึ่งชั่วโมงก็จะประมาณนี้เลยค่ะ น้ำมันลดลงนะ แล้วก็ ผักเริ่มสุกแล้ว ยุ่ยแล้วค่ะ ขอชิมหน่อย อร่อยมากมาย เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ ยังไงแล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ